เมื่อเหล่าวัยรุ่นทั้งสามครับ เดินทางติดตามหาแฮกเกอร์ลึกลับ พวกเขาถูกจับไป ยังสถานที่ใดไม่รู้ พวกเขาถูกทดลอง และก็กลายเป็น คอยนั่งยาวเด้อ เออสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง The Signal ไซไฟเขย่าขวัญโอ้โหหนังจะเป็นยังไงครับแต่พระเอกนี่หล่อมากๆเลยครับหน้าอย่างกับณเดชน์ก่อนจะไปดูไปฟังครับขอความกรุณากด Subscribe ให้ผมหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจหากคนไหนกดแล้วก็ขอให้แฟนรักแฟนหลงโง่หัวไม่ขึ้นติดบ่วงความรักของคุณตลอดไปเอ้าหากพร้อมแล้วก็ไปฟังกันโหลดวิ่ง เรื่องราวก็จะพูดถึงสามเพื่อนรักนะครับก็คือคนที่หนึ่งก็คือพระเอกครับชื่อว่านิกเขาน่ะบาดเจ็บที่ขาเวลาเดินไปไหนมาไหนนี่ต้องมีไม้ค้ำยันไปด้วยครับคนที่สองคือนางเอกครับชื่อว่า Haley เธอกับพระเอกนี่เป็นแฟนกันครับเขาทั้งคู่นี่รักกันมากๆคนที่สามก็คือ Jonah ครับ Jonah เนี่ยเป็นเพื่อนซี้ของทั้งสองคนทั้งสามคนเนี่ยเป็นนักศึกษาของ เอ็ม ไอ ที ครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่อดังของอเมริกาเป้าหมายของทั้งสามคนนี้ก็คือตามจับแฮกเกอร์ลึกลับคนหนึ่งครับชื่อว่าโนแมดโนแมดนี่เคยแฮกเข้ามาที่เครื่องของ เอ็ม ไอ ที ทำให้พระเอกกับ Jonah เนี่ยอยากจะจับตัวเจ้าโนแมดมากๆเลยก็เลยเดินทางข้ามรัฐขับรถมาอย่างไกลมากๆเพื่อตามจับเจ้าโนแมด
Okay. Androids, take.
ระหว่างทางความเก่งของเจ้าโนแมดมันสามารถแฮกเข้ามาในโน้ตบุ๊กของพวกพระเอกแล้วก็ถ่ายรูปพวกพระเอกได้หรือว่าตอนที่พวกพระเอกขับรถมันก็สามารถแฮกกล้องวงจรปิดของระบบจราจรถ่ายรูปมาอวดพวกพระเอกคิดดูเอาเองครับความเก่งของเจ้าโนแมดทีนี้พอขับรถมาพระเอกกับนางเอกก็มีปัญหากันครับก็คือนางเอกเธออยากจะย้ายไปเรียนที่มหาวิทยาลัยอื่นส่วนพระเอกก็อยากจะเลิกกับนางเอกครับเพราะว่าเขาอาจจะไม่สามารถกลับมาเดินได้อย่างปกติอีกแล้วต้องนั่งรถเข็นตลอดชีวิตเขาไม่อยากจะเป็นตัวถ่วงชีวิตของนางเอกครับน่าสงสารจริงๆเลยคู่รักคู่นี้
You just take a left up here. It's about twenty miles or so.
และแล้ว Jonah เขาก็จับสัญญาณของโนแมดได้ครับและพวกเขาก็เลยขับรถตามมาเรื่อยๆเข้ามาในทะเลทรายที่ลึกๆเปลี่ยวๆพอขับเข้ามาก็พบบ้านร้างหลังหนึ่งครับแล้วก็พบว่าสัญญาณของโนแมดอยู่ในบ้านหลังนี้ Jonah และนิกก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าไป ปล่อยให้เฮรี่อยู่ในรถไปครับพอเข้ามาในบ้านก็ไม่พบคนอยู่เลยมันเป็นเพียงแค่บ้านเก่าๆโทรมๆเท่านั้นเดินเข้าไปท่าทางมันจะไม่มีคนอยู่ซะด้วยโนแมดจะอยู่ในนี้จริงๆหรือพวกเขาก็เดินลงมาชั้นล่างครับและแล้วพวกเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของเฮรี่ดังขึ้นพระเอกแล้วก็โจนาก็รีบวิ่งขึ้นไปช่วยเฮรี่ด้านบนครับพอมาถึงรถเขาก็พบว่าในรถมันมีสัญญาณแปลกๆครับเหมือนรถมันมีคลื่นแทรกอะไรเข้ามาก็ไม่รู้และเฮรี่เธอก็หายไปจากในรถด้วย
What was that sound? Why are the car doors open? I don't know!
นิกเขาก็มองเข้าไปในทะเลทรายครับหาว่าเฮรี่หายไปไหนและคราวนี้เขาก็พบเฮรี่ครับเธอถูกดูดขึ้นไปบนฟ้าไม่รู้หายไปไหนทีนี้ก็ทั้งแสงทั้งความมืดครับพระเอกก็มองอะไรไม่เห็นอีกเลยสุดท้ายทุกอย่างก็มืดสนิทลง หลังจากนั้นพระเอกก็ลืมตาตื่นขึ้นมาเขาก็งงครับว่าเขามาอยู่ที่ไหนแล้วก็มีคนเข็นรถเข็นเขามาที่ห้องสอบสวนห้องหนึ่งครับข้างในก็มีด็อกเตอร์คนหนึ่งชื่อว่าด็อกเตอร์เดมอนมาสอบสวนพระเอกก็ถามว่าพระเอกได้รับสัญญาณครั้งแรกมาจากที่ไหนพระเอกรู้หรือเปล่าว่าสถานที่แห่งนี้ทำงานเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวพวกพระเอกจะต้องถูกกักตัวอยู่ในสถานที่แห่งนี้เพราะว่าพวกพระเอกติดเชื้อโรคจากต่างดาวแล้วพระเอกเขาก็งงๆครับคล้ายกับว่าคนเพิ่งตื่นมาเขาก็ตอบอะไรไม่ได้และแล้วพระเอกก็เลือดกำเดาไหลออกมาด็อกเตอร์เดมอนก็เลยให้พระเอกไปพักในห้องพักเสียก่อนแต่จริงๆแล้วมีนักวิทยาศาสตร์คนอื่นคอยติดตามดูพฤติกรรมของพระเอกอยู่ พอพระเอกดีขึ้นก็ถูกเข็นรถเข็นออกมาเหมือนเดิมครับพระเอกก็มองซ้ายมองขวาเขาเห็นคราบเลือดคราบสกปรกมีคนมาทำความสะอาดตามห้องต่างๆดูท่าทางจะมีคนตายมากมายจากสถานที่แห่งนี้และพระเอกก็มองเข้าไปในห้องห้องหนึ่งครับก็เห็นเฮรี่นางเอกนอนอยู่บนเตียงพยาบาลพระเอกเขาก็อยากจะเข้าไปหาเฮรี่ครับแต่ไอ้คนเข็นรถเข็นก็ไม่ยอมเข็นรถเข็นพระเอกมาที่ห้องสอบสวนเหมือนเดิมและด็อกเตอร์เดมอนก็ถามพระเอกว่าพระเอกตามสัญญาณอะไรมาพระเอกเขาก็ตอบว่าเขาเพียงแต่ตามสัญญาณของแฮกเกอร์ลึกลับคนหนึ่งที่ชื่อว่าโนแมดมาเฉยๆด็อกเตอร์เขาก็ตอบว่ามันไม่ใช่แล้วสิ่งที่นายตามมามันไม่ใช่แฮกเกอร์ธรรมดาด็อกเตอร์เดมอนก็เลยเปิดคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งให้พระเอกดูครับพระเอกก็ดูแบบงงๆและแล้วด็อกเตอร์เดมอนก็ไปหยุดภาพภาพหนึ่งครับซึ่งเป็นภาพต้นไม้พอพระเอกส่องดูเท่านั้นครับเขาก็ตกใจมากๆและเมื่อเขามองดีๆเขาก็พบว่ามีเอเลี่ยนแอบซ่อนอยู่หลังต้นไม้ พระเอกทั้งงงและก็ตกใจครับ เพราะสิ่งที่พระเอกตามมามันคือสัญญาณของเอเลี่ยนที่ส่งไปนั่นเอง ทีนี้พระเอกกับโจนาก็ได้มีการติดต่อสื่อสารกันครับ ผ่านทางช่องระบายอากาศ โดยทั้งสองคนนี้ได้วางแผนที่จะหลบหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ และแล้วในสถานีทดลองก็เริ่มมีการทดลองอะไรแปลกๆครับ อย่างพระเอกเนี่ยก็จะถูกไปทดลองเกี่ยวกับความจำครับ ซึ่งความจำของพระเอกนี่ดีมากๆเลยครับ จำชนิดที่ว่าเอามาเขียนเป็นแผนที่ได้ แล้วก็มีการทดลองเกี่ยวกับตัวประหลาดอะไรบางอย่างครับ เอาวัวมาเป็นเหยื่อล่อ พอประตูเปิดออกมาเท่านั้นแหละครับ ไฟก็ดับลง ตัวประหลาดก็หลุดเข้ามาในสถานีทดลองครับ ครูดไปกับผนังจนพังเสียหายไปหมด พอพระเอกสบโอกาสเท่านั้นแหละครับ เขาก็หนีออกมา เขาไม่ได้หนีออกมาเพียงลำพังครับ เขายังลากเตียงของนางเอกออกมาด้วย พระเอกพยายามเข็นรถเข็นออกมาอย่างสุดชีวิตครับ แต่เหมือนเขากำลังจะออกไปได้ แต่เขาก็ถูกจับกลับมาเหมือนเดิม หลังจากนั้นพระเอกก็ฟื้นขึ้นมาอยู่ข้างๆนางเอกครับ เขาก็อยากจะเข้าไปหานางเอก คราวนี้เขาก็ดิ้นไปดิ้นมาจนสุดท้ายเขาก็ตกเตียงลงไปครับ พระเอกก็เปิดขาตัวเองขึ้นมาครับ เขาก็ตกใจครับว่าขาของเขามันกลายเป็นขาของจักรกลไปแล้ว พระเอกก็ตกใจมากๆครับ แล้วเขาก็อยากจะหนีออกไปจากที่นี่ด้วย เขาก็เลยรวบรวมกำลังถีบประตูห้องทดลองพังออกไปครับ แล้วก็เข็นเตียงของนางเอกหนีไปพร้อมกันด้วย หนีขึ้นไปตรงลิฟต์ แต่ก่อนที่จะขึ้นลิฟต์ขึ้นไปครับ ดอกเตอร์เดมอนก็เดินเข้ามาคุยกับเขา แล้วก็บอกเขาว่าอย่าขึ้นไปเลยข้างบนมันอันตราย อยู่ข้างล่างมันจะปลอดภัยกว่า พระเอกก็ไม่ยอมเชื่อครับ เขาก็ขึ้นลิฟต์หนีออกมาครับ จนสุดท้ายเขาก็หนีออกมาจากสถานีทดลองได้ พระเอกก็มาขอความช่วยเหลือจากคุณป้าเพี้ยนๆคนหนึ่งครับ ที่ขับรถผ่านมา คุณป้าก็ขับรถมาเรื่อยๆ จนมาถึงจุดจอดรถบรรทุก พระเอกก็ให้นางเอกเข้าไปหลบอยู่ในรถบรรทุกครับ ส่วนตัวเขาไปโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ แต่พอพระเอกหันมาอีกทีครับ รถบรรทุกคันนี้มันวิ่งออกไป พระเอกก็รีบวิ่งไปด้วยความตกใจครับ เพื่อจะไปช่วยนางเอกที่ติดอยู่ข้างใน พอพระเอกปีนรถขึ้นไปครับ ไอ้คนขับมันไม่ยอมจอดครับ เปิดประตูกระแทกหน้าพระเอกจนพระเอกตกลงมา พระเอกนี่เลือดไหลนะครับ เขาโกรธมากๆเลย เพราะนางเอกเนี่ยติดอยู่ข้างในรถบรรทุก พระเอกก็วิ่งไปด้วยความไวเลยครับ ขาของพระเอกเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้ว มันเป็นขาของเครื่องจักรครับ มันวิ่งเร็วมากๆ ไอ้รถบรรทุกก็พยายามสปีดหนีครับ แต่หันมาอีกทีเนี่ย นางเอกก็เอาปืนของมันนั่นแหละครับ ชี้ไปที่หน้าของไอ้คนขับรถบรรทุก และแล้วพระเอกกับนางเอกก็สามารถขโมยรถบรรทุกหนีออกไปได้ หลังจากนั้นครับด็อกเตอร์เดมอนก็ตามจับตัวพวกพระเอกครับเขาก็ฆ่าทิ้งหมดเลยครับไม่ว่าคุณป้าเพี้ยนๆที่เคยช่วยพระเอกไอ้คนขับรถบรรทุกที่เคยเจอพระเอกเขายิงทิ้งหมดเลยครับใครที่เกี่ยวข้องกับพระเอกเนี่ยตายทุกคนเลยครับ และพระเอกกับนางเอกก็ขับรถหนีมาเรื่อยๆครับนางเอกก็สังเกตที่ขาของพระเอกเธอก็ถามว่าขาของพระเอกนั้นเป็นยังไงบ้างพระเอกก็ตอบว่าขาเขาคงโดนพวกด็อกเตอร์เอาไปทดลองอย่างแน่นอนเลยและคราวนี้พระเอกก็ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ครับเมื่อมองไปทางถนนด้านหน้าเส้นทางมันถูกตัดขาดครับไม่สามารถเดินทางต่อไปได้อีกแล้วพระเอกและนางเอกก็เลยตัดสินใจจะอ้อมรถไปทางด้านข้างครับแล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆจนพบบ้านหลังหนึ่งพระเอกก็เลยชวนนางเอกเข้าไปพักในบ้านหลังนี้ครับแต่พอเข้ามาพระเอกก็สงสัยครับว่าในบ้านหลังนี้ต้องมีคนอยู่แน่ๆเลยและเขาก็ได้พบกับโจนาอีกครั้งหนึ่งครับพวกเขาดีใจมากที่ได้พบกันอีกพระเอกก็เลยให้นางเอกไปนอนพักผ่อนครับพอนางเอกนอนหลับพระเอกก็ลองเปิดเสื้อด้านหลังของนางเอกดูก็พบว่ามันมีบางอย่างครับที่อยู่ในหลังของนางเอกคล้ายๆว่านางเอกก็คงจะถูกทดลองเช่นเดียวกันหลังจากที่เอลี่นอนหลับไปพระเอกก็มาคุยกับโจนาครับโจนาก็เล่าว่าที่เขาหนีออกมาได้เพราะมีคนช่วยเหลือเขาก็หนีสเปซสปามาเรื่อยๆครับจนมาพบบ้านหลังนี้โจนาก็โชว์แขนของเขาครับแขนของเขาตอนนี้มันกลายเป็นแขนจักรกลเหมือนขาของพระเอกเลยครับ พอตอนเช้าทั้งสามคนก็เลยตัดสินใจขึ้นรถบรรทุกเพื่อขับหนีต่อไปครับพอขับมาเรื่อยๆก็พบด่านตรวจอยู่ด้านหน้าพระเอกก็เลยจำเป็นจะต้องจอดรถครับทีนี้ทหารก็รู้แล้วครับว่าพวกพระเอกอยู่ในรถบรรทุกคันนี้โจนาก็โดดออกมาจากรถครับแล้วเขาก็วิ่งเข้าไปในห้องของเจ้าหน้าที่แถวนั้นแล้วเขาก็เอาคอมพิวเตอร์ครับมาพิมพ์ขอความช่วยเหลือคราวนี้ทหารก็ยิงระเบิดเข้ามาด้านในครับโจนาก็โดนแรงระเบิดครับแตกตูมครับโจนานี่นอนหมดแรงหมดสติครับแล้วพอเขาตื่นขึ้นมาเขาก็ฝืนลุกขึ้นครับทหารก็ยิงเขาเข้าที่หลังครับพระเอกเนี่ยก็ไปลากโจนากลับมาที่รถบรรทุกโจนาก็บอกกับพระเอกครับว่าให้หนีไปเลยไม่ต้องสนใจเขาเขารวบรวมพลังครับเอากำปั้นจักรกลซัดไปที่เสาที่ล็อกรถบรรทุกเอาไว้ครับพระเอกก็เลยสามารถหนีออกมาได้เขารวบรวมพลังอีกครั้งหนึ่งครับเข้าต่อสู้กับพวกทหารเอาแขนจักรกลของเขาทุบที่พื้นจนแตกระเบิดครับคราวนี้นางเอกก็หันกลับมามองทางที่โจนาต่อสู้กับทหารครับเหมือนว่าโจนาคงตายไปซะแล้ว หลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ไม่ยอมแพ้ครับ พวกเขาก็ยังขับรถบรรทุกหนีมา ด็อกเตอร์เดมอนก็พากำลังทหารมาปิดถนนเส้นนี้เอาไว้ เขาไม่ยอมให้พระเอกกับนางเอกหนีไปได้ครับ พระเอกกับนางเอกก็ไม่ยอมครับ พระเอกนี่เหยียบรถบรรทุกแบบเต็มที่เลย ทหารก็กางตะปูเรือใบออกมา พอรถบรรทุกพระเอกวิ่งเหยียบตะปูเรือใบครับ มันก็ทำให้ยางรถบรรทุกมันแตกระเบิด รถบรรทุกนี่พลิกคว่ำเลยครับ พระเอกกับนางเอกก็หลุดออกมาจากรถบรรทุก ระหว่างนั้นพระเอกก็คิดถึงความรักระหว่างเขากับนางเอกครับ และทั้งคู่ก็มานอนอยู่ในถนน มือของทั้งคู่นั้นกุมกันแน่นครับ แล้วนางเอกก็พูดกับพระเอกด้วยประโยคสุดท้ายว่า เธอจะรักพระเอกตลอดไป และนางเอกก็ถูกพาตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ครับ แล้วบินจากไป พระเอกก็ลุกขึ้นมาแล้วก็มองไปที่ด็อกเตอร์โนแมดครับ และคราวนี้ให้เราสังเกตให้ดีครับ คำว่าเดมอนพออ่านกลับหลังมันคือคำว่าโนแมด คือคนสองคนนี้มันคือคนเดียวกันครับ ทีนี้ด็อกเตอร์เดมอนเขาก็มายอมรับเองเลยล่ะครับว่าเขาคือคนเดียวกันกับโนแมด เขาได้วางแผนให้พระเอกติดตามเข้ามาครับ และพระเอกก็อยากค้นหาความจริง ตอนนี้ก็รู้แล้วล่ะครับว่าเขาสองคนก็คือคนเดียวกันครับผม พระเอกนี่โกรธมากๆเลยครับ เกร็งพลังสุดยอด ขาจักรกลของเขาครับ มีพลังงานไหลออกมาครับ เป็นเปลวเลเซอร์สีแดง คราวนี้เขาก็วิ่งไปอย่างไวครับ วิ่งชนิดที่ว่าทะลุรถที่อยู่ข้างหน้าจนเป็นเปลวเพลิงลุกขึ้นมา พระเอกสามารถวิ่งได้เร็วมากครับ วิ่ง speed แล้วก็ speed อีกครับ เร็วมากๆ แล้วก็ชนกับผนังอากาศครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นผนังกระจก พระเอกก็หลุดออกมาจากโลกใบนั้นครับ แล้วพระเอกก็มาหยุดอยู่ตรงข้างนอก พระเอกก็งงครับว่าเขามาอยู่ตรงไหนกันแน่ มันเป็นสถานที่มืดๆดำๆครับ พระเอกก็หันหลังกลับมาครับ ทางที่พระเอกทะลุออกมา ด็อกเตอร์เดมอนก็เดินเข้ามาหาเขาครับ พร้อมกับถอดหมวกกักกันเชื้อโรคออก คราวนี้เราก็เห็นแล้วล่ะครับว่าด็อกเตอร์เดมอนเขาไม่ใช่คน หัวสมองของเขาเนี่ยมันไม่มีเลยครับ ท่าทางเขาน่าจะเป็นจักรกลเอเลี่ยนครับ ไม่งั้นก็น่าจะเป็นเครื่องจักรที่เอเลี่ยนสร้างขึ้นมา พระเอกเนี่ยงงมากๆครับ แล้วเมื่อเขาหันมาอีกทางนึงเนี่ย พระเอกยิ่งงงเข้าไปใหญ่ครับ คือเขาอยู่ในอวกาศครับ อยู่ในยานอวกาศของเอเลี่ยน และบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ พระเอกถูกลักพาตัวมาครับโดยเอเลี่ยนพาเขามาที่สถานที่แห่งหนึ่ง เพื่อทำการทดลองเปลี่ยนถ่ายร่างกาย ให้เป็นสุดยอดเทคโนโลยีของพวกต่างดาวครับผม โอ้ อ้าวก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง The Signal ไซไฟเขย่าขวัญโอ้โหหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับโคตรจะแปลกเลยครับตอนแรกนี่เป็นหนังวัยรุ่นก่อนนะครับกลายมาเป็นหนังเอเลี่ยนเฉยเลยใครมีคอมเมนต์อะไรสามารถคอมเมนต์ติชมได้เต็มที่เลยครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ขอให้คอยติดตามชมกันต่อไปส่วนวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆโอ้โห